สวัสดีชาวราศีสิงห์ทุกท่านเข้าสู่ช่อง Star Hora Amulet นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการเปิดไพ่ดูดวงโชคลาภของชาวราศีสิงห์ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โชคลาภในที่นี้ก็จากการเสี่ยงโชคด้วยและจากการที่เราได้เงินมาแบบฟลุกๆจากทุกทิศทุกทางนะคะในเดือนนี้ชาวราศีสิงห์ดูจะแฮปปี้มีความสุขมาก น่าจะได้โชคลาภมาจากครอบครัวหรือคนในครอบครัวที่มาจากการเดินทาง หากถามว่าแล้วเดือนนี้จะมีโชคลาภจากการเสี่ยงโชคไหม ก็ตอบได้ว่าพอมีลุ้นนะคะ แต่ต้องไม่หวังรวยทางลัด ไม่ลงทุนเยอะ ให้เสี่ยงโชคพอให้ได้ลุ้นนะคะ สำหรับเลขที่เปิดไพ่เพื่อให้ไปหาซื้อเลขท้ายสามตัวสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดที่จะถึงนี้คือเลข หนึ่งหกหก ยังไงขอให้ชาวราศีสิงห์ทุกคนโชคดีมีโชคลาภเข้ามานะคะ ก่อนเราเสี่ยงโชคก็อยากให้ชาวราศีสิงห์หมั่นทำบุญทำทานให้เทวดาประจำตัว และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือด้วยนะคะ หากเราได้เงินจากทางใดมาก็ได้ให้เราแบ่งเงินไปทำบุญต่อ แล้วเงินก็จะเพิ่มพูนมากขึ้นไปอีกค่ะ เงินที่ได้มาของชาวราศีสิงห์มักมาด้วยจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง หรือจากญาติผู้ใหญ่ที่เป็นเพศหญิง ซึ่งเขามีฐานะที่ดีที่จะช่วยอุปถัมภ์คุณค่ะ ฝากกดติดตามช่อง Star Hora Amulet เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปดีๆมีประโยชน์มาอัพให้ท่านผู้ฟังได้ชมกันบ่อยๆด้วยนะคะ